และนี่คือช่วง V Special นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกับคุณเจริญแซ่จูนะครับ
เดี๋ยวพี่ก้อง <laughs> ผิดครับผมผมต้องสัมภาษณ์พี่ก้องพี่ก้องถือไมค์ก่อน
อ๋อ
คุณผู้ชมมีสิ่งนี้ที่ผมอยากจะระบายตรงนี้ ทีมพี่ก้องนะ ใครก็ได้
เออ
คือใครก็ได้ แต่สุดท้ายเป็นแม่ไก่พี่ก้องรู้สึกไงบ้าง
ควรจะเป็นอย่างนี้แหละ ผมว่ามันก็ถูกแล้วอ่ะ ก็เสียงจริงตัวจริงจะให้ใครเป็น
ไม่พลิกโผ
แม่ไก่
คนนี้แหละมา พี่ไก่มาเพราะหนึ่งพี่ไก่อาวุโสกว่าเพื่อน พี่ไก่ต้องมา
พี่ไก่เนี่ยเป็นแบบเป็นนักร้องที่เรียกว่าเกินมาตรฐานอยู่แล้ว ระดับดีกรีขนาดนี้นี่ผมบอกแล้วว่าสุดแน่นอน
โอ้โหแม่ไก่นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับเขามืออาชีพเกินมืออาชีพไปแล้วอ่ะมันอะไรก็ได้ ให้เขาร้อง Happy Birthday ก็ทรงพลังจริงๆคือคือถ้าถ้าวันเกิดพี่แล้วพี่รู้สึกท้อแท้จ้างแกไปร้อง Birthday ครับ พี่จะลุกขึ้นสู้ทันที
และผู้ที่มีคะแนนสูงสุดก็คือ ทีวีสองคุณเดครับ
ปรบมือให้ก่อนเลยพี่
โอ้โหขอบคุณมากครับพี่เจริญครับ
จริงๆคือ
enjoy ใช่ไหมพี่พี่ enjoy ใช่ไหม
มันไม่ได้ enjoy อย่างเดียวผมอยู่ตรงเนี้ยผมอยู่กับน้องๆทุกคน
อ่า
ผมได้ดูน้องซ้อมทุกคนผมรู้สึกว่าทีมพี่อ่ะใครก็ได้
ครับ อ๋อ
แต่โผมันออกที่น้องเดย์
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างในฐานะที่เป็นโค้ชครับ
ผมก็งงกับเขาเหมือนกันนะครับ อย่างที่ผมเลือกหรือหรือหรือดูอะไรเงี้ยครับ ผมก็จะดูว่าวันนี้ใครทำดีที่สุดใครทำแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายมันก็ต้องขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมทางบ้านด้วย
ใช่
ที่เขาจะชื่นชอบแบบไหน อันเนี้ยคาดเดาไม่ได้จริง
อืม
เดย์นี่ก็เห็นหลาย ๆ คนบอกว่าเป็นม้ามืด
ม้ามืด
ซึ่งจริง ๆ แล้วผมว่าการประกวดนี้มันมันเหมือนโชคชะตาอย่างหนึ่งคือ จะมีเพลงอะไรที่ร้องได้เข้าปากแล้วเข้าไปอยู่ในใจคุณมากกว่า
อืม
ฉะนั้นผมว่ารอบนี้เดย์ตอบโจทย์ตรงนี้ได้
ทีมของพี่สิงโตวันนี้เป็นไงบ้างครับสำหรับน้องเดย์
โอ้โห สุดยอด ส่วนตัวผมผมก็เชียร์เขา
ชอบอยู่แล้ว
ผมรู้สึกว่าเออเขาก็เสียงจริงตัวจริงคนหนึ่งนะครับเขาก็มีเสียงที่เรียกว่าเล็กพริกขี้หนูอะ
น้องเดย์คะ
ครับ
แม่เจ้า ผู้ชายคนนี้สูงอีกขออีกสักสิบเซนได้ไหม
รับรอง
เป็นแชมป์
เอ้ย
และผู้ที่มีคะแนนรวมสูงสุดก็คือทีวีแปดคุณไก่ครับ
วินาทีที่ประกาศผลมีหลายคนอยากรู้ว่าแม่ไก่รู้สึกไงบ้างบนเวที คิดว่าเป็นเราไหมครับ คิดว่าเป็นเราไหม
อ่าไม่ค่ะ
เอาทำไม
คือไม่ไม่รู้ว่าตัวเองคือทีวีแปดอะค่ะ
ทีวีแปดครับ
โอ้ใครอะ
และสุดท้ายก็เป็นแม่ไก่
ค่ะ
ดีใจไหมครับ
มากค่ะ ความฝันของลูกเป็นจริง แล้วก็ความฝันของของพี่เป็นจริง เพราะว่าแค่เนี้ยพี่ก็ถือว่าที่สุดแล้วอะที่สุดแล้วอะ
คิดไหมว่าตัวเองจะได้เป็นตัวแทนของทีมพี่สิงโตเข้าไปสู่รอบ final
โหดีใจมากๆ ดีใจสุดๆ น้ำตาไหล ผมไม่เคยแบบดีใจแล้วร้องไห้เลยเลย แต่คราวนี้น้ำตา
นี่คือมันสุดจริงๆ
ใช่
ถ้าเกิดวันรอบ final แม่ไก่ได้เป็นแชมป์ของ The Voice ซีซั่นที่สี่ สิ่งแรกที่แม่ไก่อยากจะทำคืออะไร
ใช้หนี้ แล้วก็ซื้อบ้าน
ผมว่าคุณแม่ต้องได้แน่ๆเป็นกำลังใจกับแม่ไก่ด้วยนะครับ
โอ้โหสาธุ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ถ้าเกิดสมมติว่าวันหนึ่งในรอบ final คุณได้เป็นแชมป์ของ The Voice สี่อยากทำอะไรครับ เป็นสิ่งแรก
จะโทรหาแม่แล้วขอกอดแม่ทีนึงครั้งหนึ่งในชีวิตอยากกอดแม่แบบอย่างภาคภูมิใจว่าแม่ผมทำได้แล้วนะ
แล้วถ้าเดย์เป็นแชมป์แม่เตรียมตัวไว้เลยนะครับลูกคนนี้จะไปกอดแม่แน่นๆให้ดู
ครับผม
สัปดาห์หน้าเป็นของโค้ชเจนนิเฟอร์คิม
ครับ
กับโค้ชพี่โจอี้ฝากบอกอะไรสองทีมนี้หน่อยฮะ
สองทีมนี้ฝากบอกคือรอชมเลยครับผมปูเสือรอเลยครับ
ฝากถึงสองคนในสัปดาห์หน้าหน่อยครับ
จัดมาให้ดีนะครับ ผมสบายใจแล้วนะครับก็จะเชียร์อยู่จะเชียร์อยู่ครับผม
มีอะไรอยากจะฝากบอกทีมโค้ชพี่คิมไหมครับไหนๆก็จะเจอกันอาทิตย์หน้ากลัวไหมครับน่ากลัวไหมครับพี่โจ
ก็ไม่ไม่น่ากลัวอะไรสักเท่าไหร่
ไม่ไม่ไม่
คือจริงๆแล้วก็ไม่ได้กลัวใครสักเท่าไหร่ นะครับแฟนๆที่เชียร์ทีมโจอี้อยู่นะครับก็ติดตามชมครับโชว์ก็ทำมาให้เต็มที่ทำให้สนุกสนานทำให้ประทับใจ เจอกันแน่นอน
สัปดาห์หน้าเนี่ยมันเป็นทีมของโค้ชคิมแซบขนาดไหนการปะทะกันระหว่างโค้ชคิมกับโค้ชโจอี้แซบกว่า
เอ้ย
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ทำให้เกิดรายการดีๆแบบนี้นะคะ
ก็อย่าลืมติดตามชมนะคะคลิปย้อนหลังนะคะแล้วก็กิจกรรมสนุกๆได้ที่ YouTube ของ The Voice Thailand นะคะแล้วอย่าลืมนะคะ Subscribe ด้วยค่ะ